เสือใต้ราชันพังทั้งคู่ปราชัยเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเรียบร้อย โอ้โหเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มแบบใหม่นี่มันสร้างความบันเทิงจริงๆนะครับเรอัล มาดริดครับบุกไปแพ้ลีล ที่ฝรั่งเศส1-0นะครับเจอทีเด็ดนาทีบาปในช่วงของครึ่งแรกนะ แม่จะหมดเวลาครึ่งแรกอยู่แล้วนะครับผมเจอโจนาธานเดวิดครับดาวเตะชาวแคนาดายิงเข้าไปครับจุดโทษนาทีที่ 45+3 นะครับเรอัล มาดริดแพ้ในรอบแบ่งกลุ่มซะอย่างนั้นในขณะที่บาเยิร์น มิวนิคครับของแวงซองกอปานีก่อนหน้านี้ฟอร์มอย่างดีฟอร์มอย่างแจ่มนะครับแต่ในเกมนี้ครับพวกเขาบุกไปแพ้สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าที่วิลล่าพาร์คไป1-0นะครับเจอทีเด็ดของจอห์นดูรันเข้าไปนะครับดาวเตะชาวโคลัมเบียคนนี้ครับใช้เวลาเพียงแค่9นาทีโดยประมาณเท่านั้นครับมาแทนที่ของออลลี่วัตกินโคลัมเบียแทนที่ของศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษนะครับแล้วก็มาทำประตูชัยได้นาทีที่79ครับแหมและในช่วงท้ายเกมนี่วิลล่านี่เหลืองว่อนๆนะครับเอียนมัสเซนเดียโก้คาร์ลอสจอห์นดูรันเหลืองกันไปกระจุยกระจายแต่จริงๆเนี่ยวิลล่าเนี่ยได้ประตูไปตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะครับจากเปาตอเลสแต่ว่า VAR นั้นริบประตูเนื่องจากว่าออฟไซด์นั่นเองครับคือต้องบอกแบบนี้ครับว่าไอ้เกมวิลล่ากับบาเยิร์น มิวนิกเนี่ย เกมนี้ครับเอมิลิโนมาร์ติเนสเนี่ยเซฟสุดๆสมราคาในด่านแชมป์โลกจริงๆครับคนยิงเนี่ยยิงจนท้อครับเกมนี้เนี่ยบาเยิร์น มิวนิคครับยิงตรงกรอบถึง7ครั้งเลยนะครับแต่มาร์ติเนสนั้นโอ้โหเซฟไม่รู้จะเซฟยังไงครับเคนเอยโอลิเซ่เอยโกมันเอยแกสนาบี้เอยตัวยิงกันไม่รู้จะยิงยังไงครับแต่ว่าก็ไม่ผ่านมือเอมี่มาร์ติเนสครับในด่านคนนี้สุดยอดสุดจัดเป็นอย่างมากเลยครับและมันก็มีสถิติด้วยนะครับว่านี่คือเกมแรกครับของแชมป์ยุโรป6สมัยอย่างบาเยิร์น มิวนิคครับที่แพ้ในรอบแบ่งกลุ่มของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับไม่เคยมีทีมไหนนะครับเอาชนะพวกเขาได้เลยในรอบแบ่งกลุ่มมา7ปีแล้วนะครับทีมสุดท้ายครับที่สามารถเอาชนะพวกเขาได้เนี่ยโอ้มันจะต้องย้อนกลับไปนานมากเลยทีเดียวนะครับคือ ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับที่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ในปี 2017 ครับเกมนั้นเนี่ยบาเยิร์น มิวนิคนะครับบุกไปเยือนปารีสครับที่ปาร์คเดอแปรงและก็แพ้ไป 3-0 นั่นคือครั้งสุดท้ายครับที่พวกเขาเนี่ยแพ้ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและก็ต่อจากนั้นมาเนี่ยพวกเขาไม่แพ้นะอย่างแย่ก็แค่เสมอเท่านั้นครับเกมนี้ถูกยัดเยียดความประชัยจากจอห์นดูรันนะครับในขณะที่ราชันชุดขาวนะครับเกมแรกครับมาอย่างสวยครับชนะสตุ๊ตการ์ทมา 3-1 แต่เกมนี้ครับโอ้โหราชัน ไม่มาตามนัดซะอย่างนั้นนะครับบุกไปแพ้ลีล 1-0 เลยทีเดียวครับโดยเกมนี้เนี่ยมาดริดไม่คมเองนะครับและก็ยิงไม่ผ่านมือลูก้าเชวาลีเยครับนายด่านวัย 22 ปีดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสของลีลคนนี้เซฟสุดๆเซฟจัดๆเป็นอย่างมากนะครับยิงไม่ผ่านมือแล้วก็ทีเด็ดของโจนาธานเดวิดยิงจุดโทษเข้าไปทำให้มาดริดนั้นแพ้ในรอบแบ่งกลุ่มกันไปเลยทีเดียวนะครับทำให้ณเวลานี้ครับโอ้โหมาดริด หล่นไปอยู่ที่ 17 ของตารางนะขณะที่บาเยิร์นมิวนิคครับหล่นไปอยู่ที่ 15 ของตารางจากจ่าฝูงนะเกมแรกยิง 9-2 ใส่ดินาโมซาเกร็บนะครับแต่เกมนี้ร่วงกันไปยาวๆครับขณะที่สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าครับอยู่ที่ 6 ของตาราง 2 นัดนะ 6 แต้มเต็มและที่สำคัญคือยิง 4 และก็ยังไม่เสียประตูเลยแม้แต่ประตูเดียวนะครับในขณะที่ลีลครับเกมแรกเนี่ยพวกเขาแพ้สปอร์ติ้งลิสบอนมาใช่ไหมครับแต่เกมนี้ครับ พอพวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะได้เนี่ยโอ้โหอันดับกระเตื้องขึ้นมาเกมแรกเนี่ยแพ้ไป 2-0 นะฮะแต่ว่าเกมนี้ครับ ขึ้นอยู่ที่ 18 ของตาราง 2 นัดมี 3 แต้มเป็นที่เรียบร้อยนะเรียกว่าสุดยอดสุดจัดเป็นอย่างมากครับไม่มีใครคาดคิดเลยครับว่าลีลจะเปิดบ้านชนะเรอัล มาดริดส่วนวิลล่าเนี่ยต้องยอมรับครับว่าอูไนเอเมรี่วางแผนได้แยบยลและพอบอลนำปุ๊บนั่นแหละครับผมสไตล์มาเลยครับทวงบ้างอะไรบ้างแต่มันก็เป็นเรื่องที่ปกตินะเพราะว่าบาเยิร์น มิวนิกนั้นพูดกันตามตรงครับศักยภาพแล้วก็ตัวผู้เล่นเนี่ยเหนือกว่าแอสตันวิลล่าจริงๆนะครับผมและเกมนี้ทั้งมาดริดรวมไปถึงบาเยิร์น มิวนิกเนี่ยไม่มาตามนัดนะครับผมโดยเฉพาะบาเยิร์นนะเกมแรกยิงต้อง9ลูกเกมนี้แพ้แล้วก็พังซะอย่างนั้นนะครับ เรียกได้ว่าฤดูกาลนี้ดูกันสนุกสนุกมันๆเลยครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบแบ่งกลุ่มแบบใหม่ใครจะเป็น8ทีมที่เข้าสู่รอบ10ทีมสุดท้ายแบบน็อกเอาท์กันไปนะครับผมเพราะว่า 1-8 เนี่ยเข้ารอบโดยอัตโนมัตินะครับ 8-24 จะต้องไปเพลย์ออฟกันอีกรอบเพื่อมาเจอกับอีก8ทีมที่เข้ารอบอัตโนมัติกันไปและทีมที่ตกรอบไปไม่ได้ลงไปเตะในยูโรปาลีกเหมือนปีที่มันผ่านมาด้วยนะครับเกมนี้สุดช็อกกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ